ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพรีวิว ไฟฉายอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น convoy M21B นะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับทำเหมือนกัน 2 กระบอกนี้ ตัวนี้มันเป็นไฟฉายทรงสวยนะครับ ผมว่าทรงสวยแล้วก็ขนาดกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วแสงที่ได้ก็โอเคเลยครับ ผมว่ามันลงตัวนะครับ ตัวนี้จะทำเหมือนกันนะครับ จะใช้หลอดXHP 70.2 นะครับ จะใช้หลอด XHP 70.2 นะครับ ใช้โคมสะท้อนผิวส้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงขว้างนะครับ ตัวหนึ่งทำไฟท้ายสีน้ำเงินนะครับ อีกตัวหนึ่งจะทำไฟท้ายสีแดง เอ้ยไม่ใช่สีแดงนะครับ แบบ เป็น RGB นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็2ตัวทำเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว ตัวไฟท้ายสีน้ำเงินตัวเดียวพอละนะครับ เหมือนกันแสงเหมือนกันนะครับ แม่เหล็กท้ายแรงนะครับ ดูดแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะดูดให้ดูก่อน ว่ามันใช้งานได้จริงนะ เปิดกระพริบแล้วกันมันจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ อันนี้มันสะเทือนนะเมื่อกี้นี้ นะครับ ไม่ใช่ว่า อะไรนะครับ เมื่อกี้นี้สะเทือน นะครับแม่เหล็กท้ายแรงนะครับ เห็นไหม ไอตัวนี้ขยับเลยนะ เนี่ยมันดึงแรงมากนะครับ เดี๋ยว ก็ไปดูแสงกันครับว่าเป็นไง ครับก็สำหรับแสงไฟฉายแสงกว้างก็เป็นไฟฉายที่ใช้งานระยะ ไม่ไกลมากนะครับ ก็คือตัวนี้ จะเป็น driver แบบใหม่นะครับ ลูกค้า อยากได้แสงแบบเบาๆหน่อยครับ แบบ เปิดส่องรูกุญแจอะไรเงี้ยครับก็จัดให้ครับ ก็คือปรับปรุงใหม่ driver นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวผมไล่ step แสงก่อน ตัวนี้มันจะเปิดได้นานมากครับ กี่ กินไฟประมาณเท่าไหร่อ่ะ100มิลลิแอมเปิดได้นู่นนะครับ20 30 40 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็แสงมันก็ ถ้ามองมืดๆอ่ะที่มืดๆมันก็จะมองเห็นนั่นแหละครับ ที่มืดๆมันจะมองเห็นนะ มันก็จะสว่างน้อยกว่าในโทรศัพท์นิดนึง ของจริงจะสว่างน้อยกว่านิดนึงนะอันนี้ โทรศัพท์มันเหมือนมันเร่งแสงขึ้นมา มันก็ คือ จะสว่างน้อยกว่าในโทรศัพท์นะ อันนี้ ของจริงสว่างน้อยกว่าในคลิปนิดนึงนะครับ ในโหมดแสงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ เนี่ยครับ ก็ นิดนึงนะครับ นิดนึงไม่โอเวอร์ต่างไม่โอเวอร์มากกว่ากันไปเยอะสักเท่าไหร่ นะ ไม่โอเวอร์เยอะกว่ากันสักเท่าไหร่ อันนี้โหมด1นะ เดี๋ยวดูโหมด2โหมด2โหมด2นี่จะเท่ากันเลย จะเท่ากับในโทรศัพท์ละ นะครับ โหมด2นะ นี่โหมด2โหมด2โหมด3นะครับ โหมด4 1 2 3 4แล้วก็มีเทอร์โบอีก แล้วก็มี strobe นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกัน นะ ครับเดี๋ยวนี่ไฟฉายของเรานะ เดี๋ยวเราผมจะไล่แสงแต่โหมด1เลย ว่า โหมดคือโหมด1 2 3เนี่ยมันจะเปิดได้จนแบตหมดอ่ะ ส่วนโหมด3เนี่ยจะเปิดได้ประมาณ4ชั่วโมงนะครับ ไม่ถึง4ชั่วโมงดีแต่ว่ามันก็จะ สว่างเยอะพอสมควรแล้วก็เปิดได้นานจนแบตหมดไม่ร้อนนะครับอันนี้โหมด1โหมด1ก่อน โหมด1แสงมันก็จะแบบส่องระยะใกล้ๆเลยโทษนะครับส่องเท้าผมเนี่ย มันก็จะเห็นประมาณเนี้ยครับ มันก็จะประมาณเนี้ยโหมด1นะ โหมด1ก็จะมองไม่เห็นถึงบ้านถึงอะไรหรอกมันก็ได้แค่เนี้ย เนี่ยก็คือแบบไว้ส่องรูกุญแจไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะส่อง ดูข้างๆรถให้ดูนะอันนี้คือแบบว่า ไม่มีไฟฉายอันนี้ก็มีไฟฉายครับส่องไปที่รถ เห็นไหมผมต้องการให้ดูวัตถุอ่ะ มันก็ได้แค่นี้ครับแต่ว่าโอ้โหเปิดได้นนเนี่ย20 30 40ชั่วโมงอ่ะผมก็ลืมวัดกระแส แต่เปิดได้นานครับ20น่าจะเปิดได้30ชั่วโมงขึ้นครับตัวนี้นะ ไว้ส่องแบบใกล้ๆส่องใกล้ๆเลยครับระยะ2เมตรไม่เกิน5เมตรนะครับ ไม่เกิน 5-6 เมตรนะถ้าเป็นวัตถุชิ้นเล็กวัตถุชิ้นใหญ่ก็ได้อยู่10เมตรก็ได้อยู่นะครับยิ่งถ้ามืดๆก็ยิ่งได้นะครับ อันนี้โหมด2จะสว่างขึ้นมาแล้วเห็นไหม โหรถผม ขี้ฝุ่นดำปื้อเลยครับขี้ฝุ่นเยอะนี่โหมด2นะ โหมด2โหมด2จะเปิดได้ประมาณ10ชั่วโมงนะครับ10ชั่วโมง ให้ดูทั่วๆนะครับให้ดูทั่วๆให้ดูลักษณะแสงทั่วๆวันนี้โหมด2 ก็ อันนี้จะเป็นโหมด3แล้วนะครับโหมด3โหมด3ก็จะเปิดได้อยู่ประมาณ ไม่ถึง4ชั่วโมงดีนะครับแต่ก็เปิดได้นานนะครับเปิดได้จนแบตหมดนะครับ นี่ครับแสง โหมด3ก็จะเห็นบ้านแล้วนะมองเห็นหลังคาบ้านเห็นอะไรชัดเจนแล้ว เห็นไหม นะครับ โอเคนะแสงก็แสงกว้างนะครับกว้างมาก นะ เห็นไหมสว่างโล่เลย เนี่ยครับ นะเดี๋ยวดูถนนฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ 3แล้วก็มาถึงโหมด4นะครับ โหมด4ก็จะเปิดได้นานครับแต่ไม่ได้นานมากก็นานนานนะครับ ก็ตัดมาที่1 2 3 4แล้วก็เทอร์โบนะครับ1 2 3ผมจะค้างไว้ที่3แล้วเข้าเทอร์โบ กลับมาที่3นะครับ แล้วก็มี strobe อีกตัวหนึ่ง อันนี้โหมด3นะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบ อันนี้โหมด3นะครับ ก็เน้นใช้งานผมว่าถ้าต้องการเปิดสว่างสว่างก็โหมด3นะครับต้องการเปิดนานๆก็โหมด2ผมว่าโอเคเลยนะตัวนี้ ใช้ได้เลยถือว่าประหยัดพลังงานแล้วก็แสงที่ได้คุ้มค่านะครับ ต่อแบตเตอรี่ที่เราเสียไปนะ โอเคครับสวัสดีครับ